เอาละครับมาในเกมของ Zone โฟร์ Extreme กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นการอัปเดต patch ประจำวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นั่นเองนะครับ โดยมาเลยครับ มีกิจกรรมคูณสองตู้เนาะ อ่า อันนี้ก็จะมีทางด้านของ skill upgrade ครับ คูณสองเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีทางด้านของดันใหม่นะครับ เป็นดัน อ่า ถ้าใครไม่รู้ว่าดันใหม่มาไหนเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เราพาไปดูนะ มันจะอยู่ทางด้านของวิลเลจครับ ลงมาทางนี้เลยนะ จะอยู่ตรงแถวไอ้ผสมไอเทมอ่ะ นี่ครับ ดันใหม่อยู่ตรงนี้ แต่ว่าถ้าจะเข้าดันใหม่ครับ เราต้องซื้อบัตร บัตรที่ เอ็น พี ซี ยูกิครับ ในราคาประมาณใบละสองแสน เดี๋ยวไอ้คลิปลงดันเนี่ยผมพาไปทำอีกที่หนึ่งนะครับ อ่าตอนนี้ก็คือ นี่นะ บัตรจะอยู่ที่ เอ็น พี ซี ยูกิครับ ใบละสองแสนนะ เป็นเงินเซ็นนะครับ ไม่ใช่เงิน ดี อี นะ เป็นดันแรกที่ใช้เงินเซ็นนะครับ อืม อ่ะ นี่เป็นดัน ดันใหม่ครับ เผื่อใครไม่รู้เนาะ อ่า แล้วการสุ่มครับ สุ่มตู้ครับ สุ่มตู้นี่จะอยู่เมือง เป็น C นะครับเรียกสัก C หนึ่งไชน่านั่นแหละ อ่ะ สุ่มตู้ นี่เลยนะ จริงๆสุ่มตู้ก็เอาไอเทมมานะครับ มันเป็นไอเทมระดับ ไอตัวนี้เป็นเหมือนไอเทมระดับ rare เราก็หาระดับ rare เหมือนกันก็ได้ หาระดับ rare เหมือนกันมาโยก อ่ะ จริงมันก็เป็นเหมือนไอของที่อยู่ในตัวเขาเลยนะ ตัวสัตว์เลี้ยงอ่ะ เนี่ยของกระเป๋าพวกเนี้ย แต่เหมือนไอ้ตัวนี้มันจะเดวได้ครับ มันเป็นไอเทมตัวใหม่ที่เหมือนมันมาแล้วมันเดวได้ แต่เก่าเราเดวไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ถ้าสมมติว่าเราเนี่ย เราไม่สามารถเดวได้ครับ อันนี้เราจะเรียกเปลี่ยนไม่ได้ครับ เป็นระดับ unique ด้วย แต่ตัวใหม่ตัวนี้เป็นระดับ rare ครับ แล้วก็สามารถเดวได้นะ อันนี้ให้ดูนะครับ เป็นระดับ ตัวเก่าเราเป็นระดับ unique ครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะทางด้านเดวได้ด้วยนะครับ อันนี้ของเก่านะ อันนี้เป็นของที่ในของใน ดี อี ครับ ต้องเรียกสัตว์เลี้ยงมาก่อนนะครับ ก็ใส่ อ่ะ ลองตู้ rate คูณสอง มีของ rare อะไรโยกไหม ของ rare ตอนนี้เราโยกได้หมดเลยนะครับ เสื้อ เสื้ออะไรก็ช่างเราโยกได้หมดแล้วนะครับ อะไร rare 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 โยกได้สักอัน ผมมี rare rare เยอะอยู่นะ อันนี้ ลอง ลองดูครับ แต่ถ้าจะเพิ่มโอกาสก็ใส่เหรียญก็ได้นะฮะห้าแสนเอง ลองโยกให้ดูนะ เผื่อแบบครั้งเดียวได้ แต่ถ้าใครจะโยกผมแนะนำให้ มีตัวนี้ครับ มีตัวเหรียญมันนะเหรียญเล เหรียญแรกหาซื้อได้ตามตลาดเลยนะครับ อ่านี่ไฮเดี๋ยวผมมีป่าวะ ว่าผมมีนะ เลอันนี้ได้ไหม ไม่ใช่ดิ อ่ะ เอาลองสักหนึ่งก็พอ ลองให้ชมครับสักหนึ่งก็พอนะ เป็นไรครับ คูณสองจริงหรือเปล่า ใช่ไหม อืมนี่แหละ ก็ก็ดูเอาแล้วกันอืมแล้วแต่คนนะแต่ผมโยกไม่ได้ ยุงเกลือ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะครับเผื่อใครโยกได้เนาะ ตัวนี้เลยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ตัวนี้นะไอ อันนี้ผม ไม่แน่ใจไอ้กระเป๋าเนี่ยจะเป็นแพนกวิน หูฟังนี่น่าเป็นไก่ไหม มันจะมีนกอันนี้เป็นเป็ดเออมีเป็ดอันนี้เป็นนกอันนี้หูฟังนี่น่าจะเป็น หูฟังเป็นตัวไก่ครับ ก็ตัวกวางนะอันนี้ก็สุ่ม สุ่มในตู้นะครับตู้โยกตัวนี้เลยนะ แล้วก็ชุดหน้าใหม่ครับชุดหน้าใหม่จะเป็นชุดของ บาย X นะครับ กล่อง บาย X นั่นเองนะ ก็เหมือนจะรวมกับดันใหม่แหละเพราะดันใหม่เหมือนจะ drop เราไปตัว บาย X ง่ายขึ้นนะครับ เราไปดูกัน อ่ะจะเป็นอยู่ที่ เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับ อ่ะของใหม่ก็ คือมันอยู่ในกล่องอ่ะ กล่องใบใช่ไหม นี่ครับแกง เรเตอร์ แจ็คเก็ตแก๊งเนี่ยในทรงผม ทรงผมหน้าคืออัปเดตมาหมดเลยนะเป็น ของแก๊งครับ อ่ะเรามาดู status คือ status มันดูไม่ได้ไงในนี้ ดู status ครับเป็นทรงผม เป็นอันดับ ultimate ครับ hit hit ร้อยแปดสิบ สเปรย์ร้อยแปดสิบ hit def ร้อยแปดสิบ สเปรย์ร้อยแปดสิบ เอช พี สามพัน เอส พี หกร้อยห้าสิบ เอส พี น้อยนะเอาจริง ถ้าเทียบกับพวกจัดมินอะไรเงี้ยแต่ว่า cri rate cri mate คือพอๆกันนะครับ เป็นเซตที่เหมือนจะมี cri rate cri mate เหมือนจัดมิน อันนี้ผมมองว่าจัดเหมือนจัดมินแล้วกัน เออเหมือนมองว่าเหมือนเป็นจัดมินอะ เดี๋ยวผมลองเทียบกับจัดมินได้ปะ ลองเทียบจัดมินให้ดูนะ ผมใส่จัดมินอยู่ตอนนี้ ผมใส่จัดมินอยู่ อ่า โอ้อันนี้อันนี้เยอะกว่าครับ เยอะกว่าหมายถึงว่าคีเหลืองเยอะกว่า เสื้อก็ เยอะกว่านะเอาดีๆ เอ้ยเสื้อน้อยกว่าเสื้อน้อยกว่า แต่ขี้เหลืองจะเยอะกว่าตัวเนี้ยขี้เหลืองจะเยอะกว่า นะครับ ขี้เหลืองเยอะกว่า เออก็เทียบกันนะ แต่มันมีไงไม่คล้ายจัดมินเลย ใส่สามส่วนได้อหนึ่งร้อยครับออเดฟ หนึ่งร้อยแต่ว่าจะไม่ได้อนี่นะจะไม่ได้คี damage อืม เพราะว่า เหมือน แต่ว่าพอมามาดูหลังสามหลังเนี่ย อันนี้ก็น้อยนะ ไม่มีคีเหลืองด้วยครับ ตามหลังอ่ะ เออ ตามหลังไม่มีอันนี้ ก็แล้วแต่อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าใครชอบแบบไหนก็ซื้อแต่ผมใช้จัดมิน ผมใช้จัดมิน ตัวใหม่ก็ก็ดีนะ อันนี้เป็นสายถึกผมว่าเหมาะกับสายถึกครับไม่ได้เหมาะกับสาย สายแบบ damage เท่าไหร่ แต่ damage ก็เล่นได้นะมันก็รวมๆอ่ะ อี damage ก็เวอร์มันเป็นเซตที่เหมือนใส่ เอาไว้ใส่ครบเก้าส่วนครับถ้าเก้าส่วนคือดีเลย ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็มาทางด้านของนี่เลยครับปีก อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันอีกทีนะครับ ปีกตัวนี้จะได้จากบอส drop จากบอสนะครับ drop จากบอสคือดันใหม่มีโอกาสได้ตัวนี้นะ หรือถ้าใครที่จะสายแรกครับก็ เอ บี ซี มิเชลนะครับ อยู่นี่เลยมิเชล อ่าเป็น item มาใหม่ ใช้ นี่คืออะไรอะมาใหม่เหรอ อันนั้นนี่มันบังอะ ผมไม่แน่ใจว่ามาหามาจากไหนกันเหมือนกัน น่าจะหาจากดันใหม่ ของคนนี้น่าจะหาจากดันใหม่ครับ จะเขียนไว้ข้างล่างอยู่ไหมนี่ไงเขียนไว้ข้างล่างจริงด้วย เรามาดูครับ ก็คือวิงเนโป ไอเนโปเหรอ คือดับไอ้ drop ดับ drop จากบอสครับมีโอกาส drop จากบอสเนาะ บอส hard ตัวใหม่ นะครับบอกเลยว่ายากมากนะบอส hard ตัวใหม่ นะครับ อ่าประมาณนี้ ต้อง drop จากบอส hard ตัวใหม่เท่านั้นนะ แล้วก็ เอ็น พี ซี ยูกิครับ ตอนนี้มีกล่องการันตีแล้วนะ กล่องการันตีที่จะได้ ทางด้านของ เวลาเราเปิดปกติ เหมือนเราเปิดแล้วเราจะไม่ค่อยได้ของใช่ไหม การมันเกลือนะ เรามาดูนะ กล่องตอนนี้ได้แล้วนะครับ คือเราซื้อ หกสิบ เอ็ม ครับ มีการันตีหนึ่ง คือหนึ่งในเนี้ยมันก็จะได้ของ ผมว่าของในนี้แหละ ของที่แบบเนี่ย อาจจะใช้ยาอะไรเงี้ย ถ้าเลือกได้หนึ่งอย่างยิ่งดีนะ แต่ผมว่าไม่มีเลือกหรอก น่าจะแบบมีสิทธิ์สุ่ม ของที่มันดีอ่ะ คือมันจะตัดพวกของพวกนี้ทิ้ง แต่มันอาจจะเลือกได้ของแคสของชายาอะไรเงี้ย คิดว่านะ มันเป็นกล่องการันตีแล้วครับ ไข่นี้เมื่อเปิดตัวจะมีสิทธิ์ลง rare item หนึ่งชิ้น ก็คือได้ rare item น่าจะเป็น item หรือฉายา ผมไม่แน่ใจแล้วรวมกันอ่ะ ก็จะมีตั้งแต่ไข่เซนหนึ่งจนถึงไข่เซน เซนห้าเลยครับ เซนหก เซนหก ประมาณนี้ มียูกิมาใหม่ อ่ะ แล้วตอนนี้ระบบ match ranking ครับ match ranking ตอนนี้ต้องบอกเลยว่า ดีขึ้น เป็นระบบที่ อ่า น่ามีอยู่แล้วในเกมต่อสู้อย่าง Zone Four เนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับ หลายคนก็อยากให้มาด้วยเนาะ เพราะว่า เหมือนเขาเรียกอะไร เหมือนเกม พี วี พี อ่ะ เออ ก็อยากให้แบบต่อสู้กันนะ ทำของมาต่อสู้เงี้ย เนี่ยก็จะมีระดับ rank นะครับ เมื่อเราถึงระดับ rank rookie หนึ่ง rookie สอง rookie สามเนี่ย rookie สี่ rookie ห้า ก็จะเป็นได้ได้ของตามนี้เลยนะ คือ rank ที่แบบหลายคนอยากจะถึงเพราะว่าโอหนึ่งเนี่ย ได้ปีกตัวนี้ครับ ปีกใหม่ แล้วก็เป็นแอทินัม เอดาโมเอ แอทินัมสองได้เสื้อได้ได้ได้ ได้เท้า อันนี้หมวกสำหรับคนที่ชอบเล่นนะ เนี่ยแล้วก็สามส่วนอันนี้ โอ้โห แล้วก็อันนี้ผมว่าแต่ว่าขึ้นยาก ต้องต้องขยันขึ้นแหละ ครับอันนี้ก็มีขายด้วยนะ เนี่ย เออ เอามาใส่ด้วย โดยรวมแล้วผมว่าเหมาะมากในการเล่น matchmaking ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับ ในวันนี้เนาะ ของการอัปเดต patch นะครับ อันนี้ก็ยาวอยู่นะ เอ๊ะ อย่าลืมมาเล่นเกม Zone Four กันเยอะด้วยกันนะครับ อัปเดต เดี๋ยวต่อไปจะเป็นคลิปการลงดัน อาร์ตอาร์เคด ดันใหม่นั่นเองนะครับ ไป เจอกัน